สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอกล้อง PTZ Camera ครับผมจาก Techpro นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับผมมาพร้อมกับความชัดสูงสุดอยู่ที่ 1080p เลยทีเดียว รองรับ Memory Card ได้สูงสุดถึง 128 กิกเลยนะครับผม ใช้งานง่ายเพียงเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Techpro ก็ควบคุมได้เลย มีมากันหลากหลายฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ การบันทึกหน้าจอ การซูมเข้าซูมออก ปรับความชัดของภาพ โหมดกลางคืน โหมดติดตาม เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ตัวกล้องเขาก็ยังหันตามด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ยมีติดตามการแจ้งเตือนด้วย และที่สำคัญเนี่ยยังสามารถตรวจจับเสียงด้วยนะ เวลาที่เสียงดังเกินไปเนี่ย ตัวกล้องก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกัน จะได้กลับไปดูย้อนหลังกันใน memory เลยทีเดียว สามารถบันทึกได้ทั้ง 2 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็น non stop หรือ Event เนี่ย ก็สามารถจัดการได้ทั้งหมดเลย ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ไปดูกันได้ที่ร้านค้าในเครือคอมเซเว่นและบานาน่าทุกสาขาครับผม